สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนรู้ภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ ฉันไม่ชอบภาษาอังกฤษ พูดยังไงได้บ้างนะครับ แบบที่หนึ่งเพิ่งเรียนมาหมาดๆหนึ่งเดือนนะครับ จะบอกว่า I don't like it แบบที่สองเริ่มเรียนเก่งขึ้นมาประมาณ สาม เดือนเราจะบอกว่า I dislike it นะครับ และแบบที่ สาม ต่อมา เพิ่งเริ่มเรียนมา หก เดือน เริ่มเก่งขึ้น เราจะบอกว่า it's not my thing นะครับ และเริ่มมีความชำนาญมากขึ้น เรียนมาแล้วภายใน หนึ่ง ปี เราสามารถบอกว่า I am not into it แบบต่อมา เรียนเป็นตัวแม่ตัวมัมได้ประมาณ ยี่สิบ ปี เราบอกว่า I am not a big fan of it นะครับ ไปใช้ให้ถูกต้องนะครับ